เป็นการที่บอกว่าทำอะไรได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ การเป็นช่างคือความสามารถในการใช้เครื่องมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ามีคนหนึ่งคนบอกว่างัดยางโดยใช้ตะเกียบงัดได้ กับมีคนหนึ่งคนสามารถใช้งัดยางโดยใช้เหล็กงัดยางได้ ผมไม่ได้ชื่นชมคนใช้ตะเกียบอะ ต่อให้มันทำได้สุดยอดโอ้โหมันทำได้ไงวะ คือชื่นชมว่าเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ว่าในกรณีไม่มีเหล็กงัดยางแต่ถ้าผมจะชื่นชมผมต้องชื่นชมว่าเขาเป็นช่างที่ใช้เครื่องมือได้ งั้นไอ้ประเภทเอามือไปอุดอะไรอุดหัวเทียน อุดไปอุดมานิ้วขาดอีกแล้ว นะเอาเปิดถังน้ำมันดูเปิดกุญแจปึ้งดูน้ำมันพุ่งขนาดไหน นะ ยังกับประกวดแข่งฉี่ว่าฉี่ใครฉี่ไกลกว่ากันเลยไม่ได้ครับ นะไปเปิดดูดิว่ามันเข้ามากี่แกลลอน ใช่ไหม1 นาทีออกมา กี่ซีซีเงี้ย ไม่ใช่อ่ะ คือเป็นคนที่ ผมชื่นชมว่าเขาเป็นคนที่ adapt ได้ แก้ปัญหาได้เฉพาะหน้าได้แต่ผมไม่ได้มองว่าเขาเป็นช่างที่เก่ง แต่คนที่เป็นช่างที่เก่งคือการประยุกต์เอาความรู้แล้วเอาเครื่องมือมาใช้ แล้วบอกว่าเอาก็นี่ไงถ้าเราเปิดปั๊มแล้วน้ำมันพุ่งออกมาเท่านี้นะ1 นาทีได้เอาเท่านี้นะแสดงว่าดี มันประหยัด ไม่ต้องซื้อเกจวัดน้ำมันอ๋ออย่างนี้ผมว่าไม่ใช่นะ แล้วถ้าคุณประหยัดอย่างนี้ผมจะเข้าร้านคุณไหมเนี่ย ประหยัดมันได้คุณนะแต่มาตรฐานมันไม่ได้ผมอ่ะผมเป็นคนซ่อมรถอ่ะ ไอ้ผมเป็นคนเอารถไปซ่อม ผมเข้าใจว่าคุณสุดยอดเลยนะคุณประหยัดได้คุณไม่ต้องซื้อเกจวัดน้ำมันอ่ะ แต่ ผมไปเข้าร้านนั้นไม่ดีกว่าเหรอ เนาะ หรืออะไรครับเอามืออุดหัวเทียนอย่างเงี้ย มันคืออะไรอ่ะ มันมีกลไกแล้วก็ลองอัดอ่ะ ก็ไม่ได้อีกอ่ะใช่ไหม รถมันมีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ นะครับหรือประเภทสตาร์ทเป็นไงครับมันหนักหรือเปล่ามันแข็งหรือเปล่าถ้ามันแข็งแสดงว่ากำลังอัดดีใช่เหรอ มันเท่าไหร่แข็งเท่าไหร่ ถ้าแข็งเท่านี้คือ140 ปอนด์อย่างเงี้ยเหรอ140 กิโลปาสคาลอย่างนี้เหรอถ้ามันแข็งเท่านี้ประมาณ120สุดยอดเลยนะบริษัทผลิตเครื่องมือไม่ต้องทำแล้วเอาคุณไปเลยบอกสุดยอดท่านเทพเจ้าเลย ได้เหรอ แล้วมันจำเป็นไงครับ แต่การมีเครื่องมือ ก็ต้องประกอบกับความรู้ เพราะบางครั้งเครื่องมือเนี่ยมันไม่ได้บอกเราตรงๆอย่างเช่นด็อกเตอร์อย่างเงี้ย ไม่ใช่บางคนบอกอาจารย์ครับผมซื้อด็อกเตอร์แล้วทุกสิ่งคือคำตอบไม่ใช่ ด็อกเตอร์ก็ต้องดูหลายๆค่าผสมกัน ดูตั้งแต่ LTF ดูตั้งแต่โหมดดูตั้งแต่ INJ ดูตั้งแต่อุณหภูมิเซ็นเซอร์ดูตั้งแต่ CKP ดูตั้งแต่ หลายๆตัวประกอบกัน รถอาการเดียวกันมันไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งต้องเป็นตรงนั้น แต่เราต้องดูหลายๆตัวประกอบกันบางปัญหาต้องดูควบคู่กัน อย่างเช่นดู LTF ดู INJ ควบคู่กันว่ามันแนวโน้มไปทางไหน เราจะได้ไปเจาะว่าจะเป็นกรองอากาศหรือไปเจาะว่าที่น้ำมันและไปเจาะว่าที่ปั๊มหรือหัวฉีด มันต้องดูหลายๆค่า แต่บางตัวมันก็ง่ายเลย อย่างบางตัวเข้ามาเป็นไงรถสตาร์ทติดยากตอนเช้าเครื่องมันเย็นแต่พอเครื่องติดได้แล้วไปขี่ไปจอดไหนก็สตาร์ทได้ง่ายๆอย่างเงี้ย พอเราเสียบด็อกเตอร์เข้าไปอ๋ออุณหภูมิเครื่องยนต์เพี้ยนอันนี้มันก็ตรงๆอ่ะนั่นคือถือว่าโชคดี หรือไปเจอประเภทอะไรครับบิดคันเร่งแล้วเจอเยอะใน PCX เนี่ยบิดคันเร่งสุดแล้วมันวอด อ๋อมันบิดคันเร่งดูปรากฏว่าโอ้โหมันขึ้นไปปั๊บ77ปั๊บปุ๊บเป็นศูนย์เลยตอนบิดสุดอ้าวนี่ก็เจอจังๆตรงๆก็โชคดีไป แต่ถ้าไปเจอประเภทเป็นติดโหมดอยู่ติด LTF อยู่ไปดู INJ ควบคู่กันไปมันสวนทางหรือมันไปด้วยกันเนี่ยมันต้องคิดต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปดู MAP แล้วมันค่ามันต่ำมากเรื่องอะไรก็ว่าไป MAP จะไม่มีอยู่แล้วถ้าตอนมี LTF เนาะเพราะ LTF มันดู step 4แต่ว่าพูดถึงภาพรวมทั้งหมด มันตอบได้ ถ้าเราเข้าใจ และมีเครื่องมือ เนาะ ใช่ไหมถ้าผมไปหาหมอนะหมอมาถึงปั๊บเริ่มนะผมไปหาหมอไหนนะหมอบอก ปีศาจ คุณไม่เป็นไข้ ผมไม่เอาแล้วนะหมอเนี่ย ใช่ไหม หมอถึงจับปั๊บไข้เลือดออกกูไม่เอากับมึงแล้วนะ ใช่ไหมเพราะอะไรไม่มีวัดความดันไม่มีวัดความดันไม่มีตรวจเลือดเลยเป็นไงฮะเอามือจับปั๊บ คุณเป็นไข้เลือดออก คุณเป็นเบาหวาน ก็อย่างนี้ไม่เอานะใช่ไหม เดี๋ยวคุณลองไปกินยาดูก่อนว่าหายไม่หาย ได้ ก็เหมือนกันครับการเป็นช่างก็เหมือนเป็นหมอ ถ้าคุณวินิจฉัยผิดเมื่อไหร่ สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่การวินิจฉัยผิดความเชื่อมั่นของลูกค้า เขาไม่เอาคุณด้วยหรอก ทีนี้คำถามว่าแล้วทำไมเมื่อก่อนแล้วคาบูไม่เป็นอ่ะ คาบูมันจะเป็นยังไง สตาร์ทเท้าดูเอาปากมือบังปากคาบูน้ำมันมาจบแล้วเลิกไม่ต้องพูดแล้ว สตาร์ทเครื่องดูมีไฟออกที่หัวเทียนจบแล้ว ถ้ามันดีหมดเครื่องไม่ติดก็ต้องไปที่ลูกแหวนวาล์วเลยว่าไปมันมีขอบเขตแค่นั้น แต่ถามว่ามันยากไหม ก็ยากอยู่ถ้าคนไม่เคยทำ แต่ถ้าคนทำสัก5 ปี 7 ปี 10 ปีมันก็อยู่แค่นั้นแหละขอบเขตมันอยู่แค่นั้น มีไหมรถสตาร์ทไม่ติดต้องไปเปลี่ยนยางใน ก็ไม่เกี่ยวกันไง ถูกไหม ขอบเขตมันแคบๆแล้วเมื่อก่อนเราทำงานอะไรครับเปลี่ยนโซ่สเตอร์ดิสเบรกดัมเบรกซี่ลวดวงล้อแผงวอลปะยางเปลี่ยนยางต้องคิดมากไหม รถเข้ามายางรั่วต้องคิดมากไหม มันกี่องศาวะ มันรั่วแทงมุมไหนวะเนี่ย ใช่ไหมตะปูแทงเข้าไปเกิน1 นิ้วหรือเปล่าไม่ต้องคิด คือมีอะไรก็ยางงัดเป็นก็คืองัดจบ ใช่ไหม โช้ครั่วก็ไม่ต้องคิดมีน้ำมันเยอะออกมาก็ถอดออกมาให้ได้แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันโช้คเปลี่ยนซีลโช้คเปลี่ยนแกนโช้คออกมาไป ไม่ต้องคิด เสียงดัง มาจากห้องสายพานไม่ต้องคิด แต่ถ้าคนที่มันทำบ่อยๆก็รู้ว่าอ๋อมันเสียงดังจากลูกปืนล้อหลังอะไรเงี้ยมันรู้บ่อยทำบ่อยก็เดาได้แต่ถึงเดาผิดเป็นไงครับถอดมาก็เห็นอยู่ดี ว่าอ๋อไม่ใช่ดังจากตัวนี้หรอกมันดังจากตัวนี้ แต่ระบบหัวฉีดไม่ใช่ รถคันนี้สตาร์ทไม่ติดเปลี่ยนหัวฉีดหายรถคันนั้นเข้ามาสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันเปลี่ยนหัวฉีดเสือกไม่หาย จานครับเปลี่ยนหัวฉีดแล้วไม่หายเปลี่ยนปั๊มแล้วไม่หายก็จะโดนถามไปว่ามึงเปลี่ยนทำไม เหตุของการเปลี่ยนต้องมีเหตุผลงั้นเหตุผลแบบเดิมเครื่องไม่ติดเปลี่ยนปั๊มแล้วหายเปลี่ยนหัวฉีดแล้วหายอาจจะไม่ใช่ กับครั้งนี้ และมันง่ายด้วยครับเพราะอะไรครับมันมีวิธีพิสูจน์นะ แต่การพิสูจน์นั้นต้องมาควบคู่กันระหว่างความรู้และ เครื่องมือ ไม่ไปเอามือจับเบาะแล้วบอกว่า ปั๊มคุณเริ่มมีปัญหาอย่างนี้ไม่เอาอ่ะเนาะอย่างนี้ไม่ใช่ช่าง อย่างนี้มั่ว นะ โอเคไหม ครับอันนี้ก็คือ การเรียนรู้ว่าเราจะไปเป็นช่างที่ถูกต้องยังไง งั้นขอทิ้งท้ายวันนี้เนาะก็คือว่าการเป็นช่างซ่อมรถหัวฉีด มันไม่ใช่เรื่องยาก ในการทำ แต่คุณต้องคิดให้ได้ ว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรกับปัญหาที่เข้ามา รถเข้ามาสตาร์ทไม่ติด สายไฟเส้นเดียวก็ไม่ติดครับ
อืมลืมขาตั้งขึ้น
ก็ไม่รู้เขาไม่อาจจะไม่ลืมครับแต่ว่าสายมันขาดใช่ไหม
ใช่ครับ
รถคันหนึ่งเข้ามาเป็นไงครับตกใจเลยการหัวฉีดไม่ฉีดคอยหัวเทียนไม่ไฟหัวเทียนไม่ออก โอ้อาจจะสายไฟเส้นเดียวขาดก็ได้ รถคันหนึ่งเข้ามาหัวฉีดไม่ฉีดอาจจะเป็นหัวฉีดพังก็ได้อาจจะเป็นสายขาดก็ได้อาจจะเป็นกล่องเจ๊งก็ได้เป็นได้หลายอย่าง
ไอ้น้ำตื้น
แต่คุณต้องมีวิธีพิสูจน์ ได้ว่ามันเป็นที่ตัวไหนโอเคไหมครับ นะแล้วถ้าคุณทำฮอนด้าได้ ยามาฮ่าซูซูกิก็เหมือนกันนะครับ ยามาฮ่าไปคิดเองไงระบบหัวฉีด ฮอนด้าคิดเองไงไม่ได้คิดเขาคิดมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่รถยนต์แล้วล่ะ เพียงแต่คุณเอามา adapt ให้มันเข้ากับ รถคุณ นะแต่ฮอนด้าบอกใช้ PGFI ยามาฮ่าจะหน้าด้านไม่ใช้ PGFI ก็คงไม่ใช่มันก็เปลี่ยนเป็น YM7 แล้ว แต่ถามว่าสุดท้ายก็ต้องหลักการเดียวกันครับก็คืออะไรครับดูดอัดระเบิดคายเหมือนกัน ตอนดูดก็ต้องรู้ปริมาณอากาศ เพื่อไปสั่งให้น้ำมันฉีด ตอนอัดก็ต้องรู้ค่ากำลังอัด ตอนระเบิดก็ต้องสั่งให้มันจุดระเบิดให้เหมาะสมกับความเร็วรอบ ตอนคายก็ต้องเก็บข้อมูลเพื่อไปสั่งชดเชยหรือปรับแก้ ก็เหมือนกัน มันจะมียี่ห้อไหนคิดขึ้นมาเองบ้างอะ ใครไม่มีใครเลียนแบบใครไม่มีใครไปก๊อปปี้ใคร มันก็คือหลักการ เหมือนช่างศักดิ์นะ ตื่นมาตอนเช้ากินข้าว ผมตื่นมาตอนเช้าไม่กินผมกินตอนเที่ยง แล้วช่างศักดิ์ก็ไม่กินตอนเที่ยงช่างศักดิ์ไปกินตอนค่ำผมก็ไม่กินตอนค่ำเหมือนช่างศักดิ์ไม่มีใครก๊อปใครครับแต่ที่แน่ๆคือทุกคนเกิดมาต้องกินข้าว ถ้าไม่กินข้าวเกิน7 วันก็คงจะตายห่าแค่นั้น ในหลักการมันเป็นเหมือนกันเลย งั้นถ้าเราเรียนรู้ยี่ห้อหนึ่ง มันต้องต่อยอดไปอีกยี่ห้อหนึ่งได้แล้วนั่นเขาเรียกว่าเรียนแบบเข้าใจ โอเคไหมครับเพียงแต่มันจะปลีกย่อยไปแตกต่างกันเล็กน้อย แตกต่างเล็กน้อย อย่าง Honda มี step 4 Yamaha บอกไม่มี Suzuki บอกไม่มี จริงๆ Suzuki Yamaha มีไหมที่ตัดเซ็นเซอร์ออกไปก็มีนะในรถบางรุ่น อย่าง Honda มันมีปัญหาปั๊บมันโชว์กระพริบเลยแต่ Suzuki ไม่โชว์กระพริบเลย ก็แล้วแต่การออกแบบ พูดง่ายๆ Honda Yamaha นี่แก้ผ้าล่อนจ้อนเลยเวลามีปัญหาขึ้นมาในระบบที่มันโชว์รหัสมันก็โชว์เลย แต่ Suzuki บอกไม่แก้ผ้า แค่บอกว่ามีปัญหา คุณต้องไปเรียกดูอีกทีถึงจะขึ้นก็ว่ากันไปแต่ detail ก็เหมือนกัน นะครับเพียงแต่วิธีการมันอาจจะแตกต่างกัน นะโอเคครับวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เลยครับ พรุ่งนี้นะเราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องของ แล้วในระบบหัวฉีดเนี่ย ที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ในจังหวะดูดจังหวะคายเนี่ย ผมจะไปเจาะให้ชัดเจนลงไปอีกทีว่าในจังหวะดูดเนี่ยมันมีอะไร จังหวะอัดมีอะไรจังหวะคายมีอะไร แล้วเซ็นเซอร์แต่ละตัวเนี่ยไปเกี่ยวข้อง กับระบบหัวฉีด ที่เรารู้จักกันตรงไหนอย่างไร โอเคนะครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ